หายป่วยไปอีสานเมืองร้อยเอ็ด เพื่อปราบปรามเบ็ดเสร็จยาเสพติด กำลังใจแพทองธารทำงานฟิต อยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชน ล้มป่วยอยู่วันเดียวนะครับ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรมีกำหนดการจะไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อประชุมเพื่อสนธิความคิดกำลังต่างๆ ปราบปรามยาเสพติดให้สิ้นซากครับ โดยเฉพาะยาบ้า มีเต็มบ้านเต็มเมืองมีทุกซอยทำอย่างไรปัญหายาเสพติดจะหมดสิ้นไปจากผืนแผ่นดินไทย ทุกคนหลายคนครับคิดถึงดร.ทักษิณชินวัตรในการปราบปรามยาบ้าอย่างเด็ดขาด ผมอยากให้พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนโดยเฉพาะส่วนราชการที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่ามหาดไทยกลาโหมปราบปรามยาเสพติด กระทรวงสาธารณสุขกำนันผู้ใหญ่บ้าน ถ้าสนใจกันสนธิกำลังกันจริงๆ เพื่อจะปราบปรามยาบ้ายาเสพติดให้สิ้นซาก ผมว่าทำได้ครับ เพราะที่ผ่านมาดร.ทักษิณชินวัตรทำได้ แพทองธารชินวัตรผมเชื่อมั่นว่าทำได้เหมือนกันครับ ประเทศไทยปราศจากยาเสพติด ให้สังคมมีสันติสุขครับ ให้ครอบครัวมีความอบอุ่นรักกันตลอดไปครับ